เก็บผักหอมเปรย์กันพี่น้องไปใส่ซุปหน่อไม้ก่อนนะปลูกเองพี่น้องว่าอยากผักเด็ดเอาดอกมันก่อนใส่ซุปหน่อไม้เด็ดเอาหยอดมันเลยเอ้ยยุงกัดตายตายนี่พี่น้องโอเคนี่เก็บบักเขียตอแหลบัดอะมาเขียตอแหลได้พี่น้องโอ้ยเบิ่งหน่อยเนี่ยกำสึกหมึกอยู่บ้านนี่เอาคือยุ่งอะไรเนี่ยยุงเยอะอีกแล้ววันนี้หมู่บ้านเนี่ยบ่มีโอ้ยหลายใส่โอ้ดกต้นโอ้ยยุงหลายเปล่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วบักพริกต้นนี่เนี่ยดกบางในกล่องสิบ่ดกทอของจริงของจริงดกดกอันนี้คือพริกเอ่อขี้หนูพริกขี้หนูสวนผักแพรวแนะนำจากน้อยค่ะผักแพรวนำจากน้อยนะเด็ดยอดให้มันแตกโอเค alright บ่หมดโอเคเดี๋ยวผักอีตูเนี่ยเปลี่ยนโอ้ยเดี๋ยวผักเอาบักพริกนี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มโอเคไม่หรอกบ๊ายบายปุ้นปุ้น